เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Seal M ครับผมเกมแนว Casual MMORPG ที่พัฒนามาจาก Seal Online ครับและอีกไม่นานทางเกมก็จะเปิดเซิร์ฟ Southeast Asia ในอีกไม่นานนี้ ทีแรกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปเกมนี้นะครับแต่ผมดันไปเห็นระบบโทเค็น NFT ต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาเชื่อมโยงกับเซิร์ฟ Southeast Asia ของทาง Seal M ครับซึ่งผมก็เป็นคนที่เล่นเกม Seal อยู่แล้ว และก็ชอบเล่นเกม NFT หรือว่า GameFi ต่างๆ และก็ในส่วนกิจกรรมอีเวนต์ของทางเกมนะครับตอนนี้มีถึง 5 อีเวนต์ด้วยกัน ซึ่งผมขอข้ามพาไปดูอีเวนต์ที่ 5 ก่อนละกัน เพราะว่าอีเวนต์เนี้ยมันเชื่อมโยงกับ NFT แล้วล่ะเขาเขียนว่า seal M นะครับได้เป็น partner กับทาง PLWI ครับผม PLWI เนี่ยนะครับก็เป็นโปรเจกต์บล็อกเชนอีกบล็อกเชนหนึ่งที่มีระบบทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เจ้าเหรียญ Paywit NFT เนี่ยนะครับก็จะใช้ใน Marketplace หรือว่าตลาดกลางของเกม Seal ครับ และก็ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเขาก็มีroadmap หลุดออกมาตั้งนานแล้วนะครับ จะเห็นว่า Seal M ที่ไต้หวันที่เปิดในปี 2022 ปีก่อนเนี่ยเป็นแค่ตัวทดลองอาจจะเรียกตัวทดลองไม่ได้น่าจะเป็นตัวที่กำลังพัฒนาหรือว่าเปิดในประเทศก่อน แต่ระบบ NFT เนี่ยผมว่าเขาน่าจะนำมาใส่ใน Seal M Serve Southeast Asia แบบเต็มคาราเบลหรือเปล่า เพราะว่าในตอนที่เป็นเซิร์ฟไต้หวันนั้นก็ยังไม่ค่อยเห็นเรื่อง NFT เท่าไหร่ อาจจะเรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเต็มตัว ซึ่งถ้าเรามากดดูที่ partner ของเขาเนี่ยก็จะเห็นจ่าๆเลยว่าทาง Paywit เนี่ยได้เป็น partner ของเขาแล้ว ทางค่ายเกม Paywit เนี่ยก็คือเจ้าของเกม Seal Online โดยตรงเลยนะครับ โอเคกลับมาที่อีเวนต์เกมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ใครที่สนใจเกมนี้อยากให้ทำกิจกรรมอีเวนต์นี้เลยนะครับผม เพราะว่าแค่เราทำเนี่ยเราก็ได้ไปเลยกาชาบล็อก 1 อัน และก็ได้ 1 โทเค็นของเขาด้วยดูที่รางวัลอันดับที่ 1 ถ้าผู้ชนะอันดับ1เนี่ยจะได้ 3,000 โทเค็นเหรียญของเขาครับ และก็จะได้กาชาบล็อก 5 อัน อันดับที่ 2 ได้ 1,000 เหรียญ กาชาบล็อก 3 อัน รางวัลที่2เนี่ยจะเอา 50 ผู้ชนะนะครับ รางวัลที่ 3 เอา 100 คน ถึงเราจะทำภารกิจไม่ติดอันดับ 1-3 พวกนี้นะครับ เราก็ได้ของฟรีอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือในส่วนของฟรีที่เขาแจกที่ผมนำมาบอกทุกคนแล้วกัน กาชาบล็อกกล่องนึงเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเป็นมูลค่าประมาณ 100 ดอลลาร์หรือว่า 3,000 กว่าบาทเลยนะ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ 16 มีนาคม จนกว่าเกมเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งเขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเกมตอนนี้เปิดตอนไหน ถ้าคนที่เล่นเกม NFT ทำ Giveaway หรือว่า AirDrop บ่อยๆเนี่ยจะชอบดูตรงนี้อยู่แล้วนะครับ นั่นคือเวลาวันที่เหลือนะครับของกิจกรรมนี้ แล้วไอ้กิจกรรมนี้มันดันไปบอกว่าจนกว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่าอีก 41 วันเนี่ยมันจะเปิดจริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ฟันธงนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน โอเคเลื่อนลงมาครับ จะเห็นคู่มือการสร้างกระเป๋า wallet นะครับ ซึ่งมี 3 ค่ายด้วยกันนะ ก็จะมีกระเป๋าของ K-Mint MetaMask และก็ Kaigus ซึ่ง K-Mint เนี่ยก็ดังเหมือนกันรองรับหลาย network เลยที่ดังในไทยเนี่ยนอกจากเป็นกระเป๋าของทางค่าย WEMIX แล้วก็มี MetaMask เนี่ยครับที่ดังในไทยแล้วก็ดังทั่วโลกคนใช้เยอะ แล้วก็ Kaigus เนี่ยผมเพิ่งเคยได้ยินนะ ภารกิจในการทำ AirDrop เป็นอะไรบ้าง กดเข้าไปที่ลิงก์ Facebook ของเขา กดติดตามเพจของเขานะครับแล้วก็มากดดำเนินการต่อก็เสร็จเรียบร้อย ซึ่งมันก็จะมีหลายภารกิจให้ทำนะครับ ต่อไปก็คือการเยี่ยมชม YouTube ของทางเกมครับ ก็ทำเหมือนกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี Discord ด้วย ติดตาม PLWI Hub นะ อ่านดีๆนะ อะไร Hub Hub เนี่ย อันนี้ PLWI นะครับ Hub บน Twitter ประมาณนี้ Discord มันมี 2 อัน อันบนเนี่ยจะเป็นของทางเกมนะครับ อันเนี้ยจะเป็นของทาง WI ซึ่งผมคิดว่า Discord อันเนี้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับอธิบายการใช้โทเค็นเหรียญนี้ว่าเป็นยังไง ซึ่งผมยังไม่ได้เข้านะ เดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูเหมือนกัน สุดท้ายครับป้อนที่อยู่กระเป๋าของเราไม่ว่าเราจะใช้กระเป๋าไหนนะ KMint MetaMask แล้วก็ไคกัสที่อยู่กระเป๋าเนี่ยก็เหมือนเป็น address ของกระเป๋าเรานะครับ ซึ่งใช้ในการรับเงินนั่นเอง ไอ้ส่วนเนี้ยถ้าคนไม่เคยเล่น NFT อาจจะงงแนะนำว่าให้ดูใน YouTube มีหลายคนทำไว้นะครับ ก็สามารถไปทำได้เกี่ยวกับกระเป๋าพวกนี้ โอเค กิจกรรมแรกก็ประมาณนี้ครับ กิจกรรมต่อมาครับ กิจกรรม Event 01 กับ Event 02 เนี่ยมันผนวกรวมกันนะครับ กิจกรรม Event 01 เนี่ยคือการเข้ากดไปลงทะเบียนล่วงหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone ก็จะได้รับของพวกนี้ไปเลยเงิน 100,000 ซีเกลกระเป๋ากระต่าย แล้วก็ได้น้ำยาลาเซลเทีย ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวรอผมเล่นถึงก่อนละกัน ต่อมา Event 02 ครับ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมมาทำคลิปเกมนี้เพราะว่ามันจะได้ช่วยกันครับ นี่คือกิจกรรมที่ทุกคนต้องช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมเขาจะนับตามยอดนะ ตอนเนี้ยเพิ่ง 50,000 เอง ซึ่งตอนเนี้ยทุกคนจะได้แค่รองเท้า costume กระต่ายนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันนะครับไปถึง 200,000 500,000 หรือว่า 700,000 ล้านหนึ่งเลยก็ได้ 200,000 ได้ชุดกระต่าย 500,000 ได้กางเกง แล้วก็ 700,000 ได้หมวก ซึ่งอันเนี้ยจะครบเซตแล้วลองคิดดูสภาพ ถ้าทุกคนเนี่ยไปไม่ถึง 700,000 เนี่ยทุกคนในเกมนะครับจะใส่เซตกระต่ายแบบไม่ครบเซตอ่ะอาจจะใส่แค่รองเท้าหรือว่าเสื้อ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแปลกๆแหละฉะนั้นก็มาช่วยกันครับลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อให้ได้ครบเซตแล้วก็ถ้าถึง 1 ล้านเนี่ยจะได้ Brown Tiger Fat Cat ไปเลย ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือเสือหรือว่ามันคือแมวอ้วนก็ไม่รู้นะ โอเค ไปต่อที่กิจกรรมต่อไปเลยแล้วกัน ต่อมาครับอีเวนต์ถัดมาอีเวนต์03 แค่ไปกดติดตาม Facebook ก็จะได้รับของตามนี้ตามยอดที่คนลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ quest แรกเนี่ยทุกคนจะได้รับ 50,000 ซีเกลครับ quest ที่2เนี่ยจะได้พวกกล่องยาไปใช้กัน แล้วก็ quest ที่ 3 ได้ 100,000 ซีเกลซึ่งเป็นเงินในเกมก็3 quest นี้พวกเราทำเสร็จแล้ว และ quest สุดท้ายที่พวกเรากำลังจะถึงนี้ก็คือ 2,000 แร่ sapphire หรือว่าไอหินสีฟ้าในเกมนั่นแหละ 2,000 อันนะครับ อันนี้ก็ไปช่วยๆกันละกัน แต่ผมว่าอันนี้น่าจะได้ ไอที่เป็นห่วงอะคืออันที่แล้ว แล้วก็อีเวนต์04 ครับผมแจก iPad AirPods และก็แจกรางวัลภายในเกมมูลค่า 100 ดอลลาร์นะครับ คลิกเข้าร่วมตรงนี้แปะเข้าให้ รางวัลที่ 1 ได้ Apple เอาไปกิน เอ้ย ไม่ใช่ได้ iPad Pro นะครับ 11 Gen 4 1 คน อันดับที่ 2 ได้ AirPods Pro ครับ Gen 2 3 คน อันดับที่ 3 นะครับ ได้ gift card ของ Google Play แล้วก็ Apple Store นะครับผม 10 ดอลลาร์จำนวน 200 คนเลยทีเดียว และก็สำหรับผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดนะครับ ถึงจะไม่ชนะก็ได้กาชาบล็อกไป 1 อันมูลค่า 100 ดอลลาร์เช่นเดิม กิจกรรมนี้นะครับ ระยะเวลา ถึงวันที่ 30 เมษายนเท่ากับกิจกรรมที่แล้วเลย โอเค ภารกิจอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผมอย่างแรกเนี่ยมาใส่ชื่อใส่อีเมลเราไว้นะครับผมอันที่2เนี่ยก็ติดตาม Facebook เหมือนเดิม ถ้าใครที่กดติดตามไปแล้วจากภารกิจนั้นก็เข้ามาลองกดดำเนินการต่อได้เลยนะ แล้วก็จะมีเยี่ยมชม YouTube ของเขาแล้วก็ Discord ของเขาแค่นั้นเองครับ เมืองในเกมซิลนะครับจะมี 4 เมืองหลักนะครับ เมืองแรกนะครับเป็นเมืองหลวงของเกมชื่อเมืองอีริม เมืองที่2เนี่ยชื่อเมืองรัมเป็นเมืองชนบทนะครับอยู่ในป่าและถ้าคนญี่ปุ่นอ่านน่าจะอ่านว่ารีเมะต่อมาครับเมืองมาเดลินเป็นเมืองสวนสนุก และก็เมืองสุดท้ายครับที่อยู่ทางตอนเหนือเป็นเมืองหิมะไอ้เมืองเนี้ยผมเรียกไม่ถูกนะครับน่าจะอ่านว่าเมืองไซด์หรือเปล่านะอาชีพในเกม Seal M นะครับเริ่มต้นจะมี 5 อาชีพด้วยกัน ซึ่งจะยังไม่มีคลาส2ด้วยมั้ง และผมก็เห็นเงาอาชีพข้างหลังเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นอาชีพที่จะตามมาที่หลังแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอาชีพแรกครับ Knight ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้มีแค่คลาส1เป็นสายแทงแน่นอน อาชีพต่อมา Mage เป็นสายเวทครับซึ่งนักเวทของเกมนี้จะเป็นผู้ใช้เวทไฟและก็น้ำแข็งนะครับนี่มีสัญลักษณ์ด้วยเห็นไหมต่อมา Priest ครับสาย support นะครับ healer ต่างๆ ซึ่งในเวอร์ชัน Seal Online เนี่ยจะชื่อว่า Cleric ซึ่งเขาน่าจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นสากลขึ้นนะครับก็เลยใช้ Priest แทน ต่อมาครับ Jester หรือว่า Clown นั่นแหละในเวอร์ชัน PC อาชีพนี้ชื่อ Clown การโจมตีคือการปามีดเป็นการโจมตีระยะไกล และก็เวอร์ชันนี้น่าจะโดดเด่นในการฆ่าคนเช่นเคย สุดท้ายครับ Warrior เป็นสายโจมตีระยะประชิดเป็นตัว damage แล้วก็โจมตีไวโจมตีแรงโอเคอาชีพก็ประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกมเปิดใหม่เนี่ยอาชีพที่ได้เปรียบในการเก็บเวลตอนต้นเลยเนี่ยก็จะมี Mage กับ Jester นะครับถ้าเล่นอาชีพระยะประชิดเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจหน่อยเพราะอาจจะตีไม่ทันคนอื่น แต่เมื่อทุกคนเนี่ยเก็บเลเวลทำ quest ไปจนถึงคอนเทนต์ที่ต้องลงดันเนี่ยก็ทุกอาชีพเนี่ยจะมีบทบาทหมดนะครับผมส่วนเงาข้างหลังที่จะอัปเดตในอนาคตเนี่ยผมบอกเลยละกันไอ้ตัวเนี้ยคืออาชีพ Hunter Hunter ในเวอร์ชันก่อนจะใช้หนังกระติกยิงนะเวอร์ชันนี้ผมไม่เห็นอาวุธด้วยนะว่ามันถืออะไรเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือกุ๊กอาชีพกุ๊กเนี่ยในเวอร์ชันเก่าก็มีนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้ผมว่าเขาเอามาแทนที่ Craftsman โดยตรงเลยอย่าง Craftsman เนี่ยมันก็มี skill ทำอาหารอะไรใช่ไหมพอมาอยู่ในมือถือเนี่ยก็เอากุ๊กตัวเดียวมาทับที่เลยผมว่าน่าจะจบเนาะก็ในเวอร์ชันนี้เหมือนพัฒนาหรือว่าเอาอะไรที่จาก PC มาแก้ไขประมาณนั้นระบบต่างๆของเกม ระบบคู่รักครับ เกมนี้เรียกได้ว่าโอ้โห สร้างโปรไฟล์ตัวเองได้ไม่ว่าจะใส่รูปหาคู่รักได้เหมาะสำหรับคนที่เป็นโสด หรือว่าคนที่จะเป็นโสด หรือว่าไม่ได้เป็นโสด แต่ว่าแกล้งเป็นโสดมาหลบแฟนเล่นในเกม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ ระบบ costume ต่างๆนะระบบคอลเลกชันระบบ guild guild ก็เหมือนแบบสร้างพวกพ้องตั้งกิลขึ้นมาตั้งธงกิลตั้งชื่อกิลขึ้นมาแล้วก็คอนเทนต์ guild war เนี่ยผมว่ามีตามมาในอนาคตก็คือเอากิลเนี่ยมาสู้รบกันประมาณนั้น ระบบแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายของเกมนี้นะครับถ้าเล่นในเวอร์ชันไต้หวันเนี่ยจะเป็นซื้อขายตลาดกลางโดยใช้เพชรแดงอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในเซิร์ฟเนี้ยมันมีระบบ NFT เข้ามา ผมคิดว่าการแลกเปลี่ยนต่างๆ อาจจะมีมากกว่าเซิร์ฟไต้หวันนะบอสแผนที่ dungeon ต่างๆ การตกปลาอะไรประมาณนี้ ระบบสุดท้ายครับที่จะพูดในวันนี้ก็คือระบบสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยานพาหนะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะแบ่งตามสายไปนะ แล้ว Seal M ครับก็มีระบบผสมไข่ด้วยปกติคนเราจะมีไข่แค่ 2 ลูกใช่ไหมแต่นี้เอาไข่ 5 ลูกครับมาผสมกันอะไรประมาณนี้ ไข่ปีย่าหรือว่าไข่ไก่ ไข่นก หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกับพวกสายฟีนิกซ์สายมังกรอะไรพวกนี้ก็เลี้ยงไข่ตัวนี้ไข่ seed หรือว่าเมล็ดพืชก็จะเป็นพวกผักสวนครัวแล้วก็ร่างสุดยอดเนี่ยมันจะเป็นเอลนะครับผมจะมีเอลชายกับเอลหญิง แต่ว่าในเวอร์ชันมือถืออาจจะยังไม่เห็นมีเอลหญิงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเป็นไข่มังกรดำเลยแฮะแต่ว่าที่ผมเล่นในเกมนะผมเจอไข่วาคิรีนะครับผมหน้าเว็บเนี่ยลงน่าจะลงข้อมูลไม่หมดนะความจริงต้องมีไข่วาคิรีด้วย แล้วก็ในเวอร์ชัน PC เนี่ยมีมากกว่านี้เยอะเดี๋ยวอาจจะอัปเดตเข้ามา ซึ่งการเลี้ยงไข่เนี่ยเราจะต้องเลี้ยงตั้งแต่มันเป็นไข่ก็เลี้ยงไข่ให้ไข่แตกเป็นร่าง 2 พอเป็นร่าง2เนี่ยเราก็เลี้ยงไปเป็นขั้น 3 พอเป็นขั้น3เนี่ยมันจะมีสายแยกแล้วว่าเราจะได้ตัวไหน ซึ่งมันไม่เหมือนกันต่อจากนั้นก็จะเป็นขั้น 4 แล้วก็พวกขั้น5เนี่ยมันจะเป็นไก่ king ไก่ queen ซึ่งมันอยู่ที่ดวงเราครับว่าจะอีโวได้พวกนี้หรือเปล่า ถ้าเราไปแปลงร่างสัตว์เป็นขั้น 5 แล้วเราไม่ได้พวกนี้เราไปได้พวกแบบเกลือๆหน่อยก็จะเป็นพวกเนี้ยปีย่าทหารซุปเปอร์ปีย่าอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ ก็สำหรับคนที่อยากได้ไก่ king ไก่ queen เนี่ยก็อาจจะต้องทิ้งตัวนั้นแล้วก็มาเลี้ยงใหม่ตั้งแต่ต้นหรือว่าซื้อต่อจากคนอื่นนั่นเองจนกว่าจะได้ไก่ king ไก่ queen เนาะซึ่งแต่ละไข่มันก็จะมีสายพันธุ์ร่างสุดยอดของตัวเองอยู่นะฮะอย่างไข่นกก็จะมีฟีนิกซ์กับ dragon แต่ว่าฟีนิกซ์เนี่ยเขาไม่ได้ลงรูปมาให้ดูนะต่อมาครับยานพาหนะ ซึ่งปกติใน PC เนี่ยยานพาหนะจะขี่ได้เราต้องเลี้ยงสัตว์ก่อนใช่ไหมแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยจะไม่ต้องขี่สัตว์นะครับก็สามารถขี่ได้โดยจะเป็นสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถซื้อยานพาหนะมาขี่สัตว์ได้ อย่างเช่น นี่ขี่มังกร ซื้อยานพาหนะมาให้มังกรเราก็จะขี่มังกรได้ อันนี้เป็นเรือของวาคิรี ถ้าเราเลี้ยงสัตว์สายวาคิรีนะเราก็จะขี่อันนี้ อันนี้สัตว์สายพืชอะไรประมาณนี้ นี่ไงเจอแล้วฟีนิกซ์นี่ไง แล้วก็มีอันนี้เครื่องดูดฝุ่นโอเครู้แล้ว แล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเสือขาวม้าฮิฮิกับแล้วนี่รถขยะอะไรกันครับเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้ละกัน แล้วเรื่องราวของในเกมที่ผมลองเล่นเนี่ยมันเป็นช่วง4ผู้กล้านี่แหละ อย่างผมเล่น Knight เนี่ยตอนเปลี่ยนอาชีพนะครับ1ใน4ผู้กล้ามา train การเปลี่ยนอาชีพให้เลย ให้เราไปสู้กับรุ่นพี่ Knight แล้วก็และผู้กล้าที่ชื่อเอลุสเนี่ยได้มา train การเปลี่ยนอาชีพหรือว่ามาฝึกซ้อมเราโดยตรงเลย ต่อมาครับเขาบอกความเป็นมาหรือว่าเกมเนี่ยเปิดครั้งแรกของ Seal Online เนี่ยตั้งแต่ปีไหนอันนี้พูดถึงเวอร์ชัน original นะครับเปิดครั้งแรกนะครับในเดือนที่ 7 ปี 2003 โอ้กี่ปีแล้วเนี่ยก็อายุคนที่เล่นเกมซิลหรือว่ารู้จักเกมเนี้ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเลข 2 หรือเลข 3 แล้วล่ะ เปิดครั้งแรกนะครับในเกาหลีก็ซึ่งเป็นประเทศของเจ้าของเกมนั่นแหละ ต่อมาครับเดือน 9 ใน 2003 ปีเดียวกัน เปิดบริการในญี่ปุ่นครับและก็ปี 2004 เดือนแรกเดือนมกราครับเปิดที่ไต้หวัน และจากนั้นครับผ่านไปประมาณ 1 ปีเต็มครับปี 2005 ได้มาเปิดในประเทศไทยเรา ซึ่งตอนนั้นแม่งโคตรดังเหมือนกันนะเกมนี้ และก็ปี 2006 ก็ได้ไปเปิดที่อินโดนีเซีย ปี 2007 นี่ไปทางอเมริกาแล้วนะ มาเลเซียนี่มาเปิดที่หลังเลยนะ ถึงจะอยู่ในโซนเอเชียเนาะและก็ในปีที่ 2021 เนี่ยก็ครบรอบ 14 ปี ตอนนี้ 2023 ใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ถึงเดือนกรกฎาเนาะก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วล่ะ เอ๊ะ หรือว่ากรกฎาถ้า Seal M ใช่ไหมถ้าครบรอบ 20 ปีเนี่ยมันจะเดือนกรกฎา2023 เอ้ยเป็นไปได้นะ ที่เขาจะเปิด Seal M ในเดือนกรกฎาซึ่งมันตรงกับ 20 ปีพอดี อันนี้น่าคิดแต่ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าเดือนกรกฎามันนานเกินไป โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ stream เกม Seal อยู่ด้วยเพื่อจะเจอกันในตอนเกมเปิดนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกๆการรับชมขอให้หำใหญ่หำหลวงทั้งหลายครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับชิปชับ